ทุกคนสวัสดีครับ โรงแรมชิโนแอททุ่งสงเคยมาไหมไม่เคยละสิ นี่รถไฟเห็นไหมติดกับรถไฟเลย เป็นโรงแรมที่ใกล้กับรถไฟที่สุดในโลกฮะอยู่ติดกับรถไฟไม่รวมกับโรงแรมรถไฟต่างๆนานานะฮะไม่ว่ารถไฟหาดใหญ่รถไฟนู่นรถไฟนี่อีนั้นมันอยู่ตรงสถานีอยู่แล้วนะฮะแต่อีนี้เราถือว่ามันอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟทุ่งสงที่สุดมีภูเขาสวยงามแล้วเข้ามาดูสิเห็นไหมข้ามถนนมาก็ถึงโรงแรมชิโนเลยทุกคนเป็นโรงแรมที่เลิศมากซ่อนอยู่ในแมกไม้แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นกอไผ่ปาล์มเห็นไหมฮะเรือนสีแดงด้วยฮะทุกคน นะฮะนี่ฮะ แล้วก็ตรงข้างหน้านี่ก็จะเป็น ออกไปตลาดตอนเย็นได้นะฮะเดินไปไม่ไกลจากหอนาฬิกาก็จะมีทุกวันอาทิตย์เขาก็จะมีตลาดนัดถนนคนเดินทุกคน นะฮะ ตลาดนัดถนนคนเดินเนี่ยฮะ เลิศมากบรรยากาศโรงแรม อันนี้เป็นต้นจามจุรีฮะทุกคนใช่ไหม จามจุรีใช่ถูกต้องฮะทุกคนเนี่ยบรรยากาศในร้านในโรงแรมร้านรวงบรรยากาศแบบสงบเงียบมีบึงบัวตรงนี้ด้วยทุกคนเนี่ยเดินออกไปก็เป็นตลาดและตลาดตลาดแล้วก็ไปอีกหน่อยก็เป็นถนนคนเดินของทุกวันอาทิตย์นะฮะตรงหอนาฬิกาเขาเรียกก็ลาดลาดวัฒนธรรมอะไรของเขาอะนะฮะอันนี้เดินไปได้เลยทุกคน ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ สวยงาม เราไปดูข้างในไหม ไปดูไหมให้พนักงานตกใจเล่นนะฮะ นี่จ้าทุกคน นี่บรรยากาศนี่เราถ่ายไว้ก่อนทุกคน ถ่ายมาฝากไว้ก่อนทุกคนนี่บรรยากาศน่ารักไหม ร่มรื่นเป็นโรงแรมที่หรูหรา บูติกนะฮะไฮโซนี่ฮะ บรรยากาศ ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะหนูจ๋าคนคนสวยตรงเนี้ยฮะตรงเนี้ยฮะ
ตลาดสดค่ะ
เป็นตลาดตอนเย็นใช่ไหมเขาจะมีตอนเย็นใช่ไหมฮะ
อ่าตลาดสดจะเป็นตลาดตอนเช้าค่ะ
มีตอนเช้าตรงนี้
ใช่แต่ถ้าด้านหน้าเดินตรงไปเลยตรงนั้นจะเป็นตลาดโต้รุ่งตอนเย็นค่ะ
อ๋อมีตลาดโต้รุ่งตอนเย็นด้วยแล้วก็เดินไปก็ไม่ไกลหอนาฬิกาก็มีตลาดคนเดินใช่ไหมถนนคนเดินช่วงวันอาทิตย์ก็พรุ่งนี้
ใช่ค่ะวันอาทิตย์ ใช่
อ่าก็พรุ่งนี้วันนี้วันเรามาวันที่ วันเสาร์ใช่ไหมวันเสาร์ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้เราจะโพสต์เก็บเอาไว้ก่อน ยังไม่โพสต์นะฮะทุกคน ยังไม่ลงนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศทุกคน นี่ร่มรื่นกอบัว นะฮะใกล้กับสถานีรถไฟที่สุดนะฮะ ทำไมเขาใช้ชื่อว่าชิโนอ๋อมีคมจีนแสดงว่าธนาคารของเนี่ยมีความเป็นจีนอยู่นะฮะ ชิโนแปลว่าไชน่าใช่ไหมฮะจีนนะฮะ นะฮะนี่ นี่ฮะบรรยากาศร่มรื่นมาก ติดกับรถไฟที่สุดเลี้ยวซ้ายก็มีร้านรวงนะฮะ เลี้ยวขวาเดินตรงไปก็จะมีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรของเขาอะนะฮะ น่าชมมากๆเดินเดินรอบเมืองทุ่งสงเนี่ยตรงนี้จะมีความเป็นธรรมชาติ ซ้ายมือนะมีความเป็นธรรมชาติขวามือก็เข้าเมืองค่ะทุกคน เนี่ยมีต้นไม้ด้วยทุกคนอย่าไปขโมยของเขานะฮะ นี่จามจุรีต้นใหญ่มากเลยอ่ะทุกคนดูสิว้ายแทบคือแทบจะไม่ต้อง ใช้อะไรกลางบังแดดอ่ะร่มรื่นมากต้นใหญ่ยักษ์มากเลยทุกคน นะฮะเดี๋ยวโพสต์คลิปนี้ก่อนเนาะ เป็นคลิปแรก อี พี แรกของชิโนทุ่งสง นะฮะเดี๋ยวแบตจะหมดแล้วทุกคน นะน้องๆน่ารักมากนี่ใช้โซลาร์เซลล์ด้วยนะอ่า นะฮะ โรงแรมชิโนแอททุ่งสงชื่อดังมากเป็นที่รู้จักนะฮะของคนนักท่องเที่ยวนักเดินทางทั่วไปเราชอบต้นอย่างนี้มากเลยอะ สาริกาลิ้นทอง ด่างด้วยนะ นี่ฮะ ตอนเช้าก็จะมีกาแฟกาแฟอาหารเช้าให้กรุบกริบ นะฮะอ่ะ คลิปนี้สำหรับ อี พี หนึ่งพอก่อนเนาะ